ชอบผู้ชายแบดบอยกันหรือเปล่า แต่ถ้าแบดจนถึงขั้นเป็นฆาตกรล่ะ จะยังชอบอยู่ไหม คำนี้ดี Word of the Day วันนี้ขอเสนอคำว่า Hybristophilia อาการคลั่งรักอาชญากร เห็นคำว่า philia ลงท้ายเมื่อไหร่แปลว่าหลงไหลหลงรักค่ะ Hybristophilia is when people are romantically or sexually attracted to criminals นึกถึงคำนี้จากข่าวนี้ที่มีการจับกุมผู้ต้องสงสัยฆาตกรรม Brian Thompson ซี อี โอ บริษัทประกันภัยชื่อดัง ประเด็นก็คือพอหลายคนเห็นภาพ mugshot ของผู้ต้องสงสัย ลุยจิมันจอเน่ที่หล่อรวยซิกแพคแน่นจบ Ivy League แทนที่จะประณามการกระทำ กลายเป็นว่าคนกรี๊ดฆาตกรหล่อบอกต่อด้วย His picture sparks internet frenzy about his Italian good looks and dubbing him the hot assassin. Fans say he's too fly to be guilty and too hot to convict. บางคนเนี่ยถึงกับบ่นว่าหล่อขนาดนี้พลเมืองดีใจดำแจ้งจับได้ยังไงตรรกะอะไรเนี่ย ถึงจะน่าตกใจแต่ว่า Hybristophilia ไม่ใช่เรื่องใหม่ค่ะ ทุกคนรู้จัก Ted Bundy กันไหมคะ He brutally murdered over thirty women. Yet, women packed the courtroom during his trial, calling him misunderstood. He even got married while in prison. และตอนนี้อัปเดตล่าสุดกรณีการสังหาร ซี อี โอ ตำรวจพบจดหมายของลุยจิมันจอเน่ที่ระบายความแค้นที่มีต่อบริษัทใหญ่ๆในสหรัฐแล้วค่ะ และเขาก็จะต้องขึ้นศาลในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ ที่สุดแล้วทุกการกระทำก็ต้องได้รับผลที่ตามมา ต่อให้หล่อสวยเซ็กซี่แค่ไหน ก็ไม่มีใครหน้าตาดีเกินกฎหมายไปได้ค่ะ See you later. Toodles.